ปลายฝนต้นหนาวเดือนตุลาคม ชาวบ้านได้ออกไปกรีดยางในยามค่ำคืน พื้นที่จะติดกับเขตอุทยานแห่งหนึ่ง ในอดีตเป็นส่วนหนึ่งของดงพญาไฟ ชาวบ้านกลุ่มนี้ประสบเหตุไม่คาดคิด เมื่อมีควายป่ามาทำร้ายจนเสียชีวิตไปในคราวเดียวถึง2 ราย เหตุร้ายนี้เป็นข่าวดังแพร่สะพัดไปถึงกรมอุทยานเพราะควายป่าหรือมหิงสานั้น ในประเทศไทยเคยพบเห็นเป็นฝูงใหญ่ในเขตป่าบ้านลานควาย หรือบ้านลานกระบือ ปัจจุบันคืออำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร แต่สถานะของควายป่าในปัจจุบันหลงเหลืออยู่แค่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ ป่าห้วยแข้ง จังหวัดอุทัยธานี เพียงที่เดียวเท่านั้น เป็นไปได้ยากที่จะมีควายป่าอาศัยปะปนอยู่แถวเขตป่าดงใหญ่ทางอีสานตอนใต้ หรืออีกเหตุผลหนึ่งที่มีความเป็นไปได้เช่นกัน ก็คือพวกมันอาจจะอพยพมาจากทางจังหวัดมณฑลคีรี ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศกัมพูชา ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงพนมเปญไปราว 20 กิโลเมตร จึงทำให้นักวิชาการป่าไม้ต้องส่งทีมมาสำรวจป่าดงใหญ่อย่างเร่งด่วน เนื่องจากควายป่าเพศผู้มักจะหากินอยู่ตัวเดียว หรือที่เรียกกันว่าควายโทน จึงมีนิสัยดุร้ายเป็นพิเศษ หรือที่เรียกกันว่าอาการตกมัน อาจเป็นเพราะมันไม่ได้ผสมพันธุ์ตามธรรมชาตินั่นเอง ผมชื่อแดนชัย อาชีพรับราชการ เพิ่งย้ายมารับตำแหน่งผู้ชำนาญการ หรือหัวหน้าชุดปฏิบัติการหน่วยลาดตระเวน ผมรู้จักคุ้นเคยกับพี่ณรงค์หัวหน้าชุดปฏิบัติการคนเก่าเป็นอย่างดี เพราะเป็นรุ่นพี่จบจากสถาบันเดียวกัน คณะวนศาสตร์ วาระที่ต้องโยกย้าย แต่ภารกิจติดพันอันเกิดจากเหตุร้ายที่มาจากสัตว์ป่าทำให้ต้องอยู่ช่วยราชการ ในวันที่ผมเดินทางไปถึงที่ทำการอุทยาน ผู้บังคับบัญชาได้มอบหมายให้เราสองคนปฏิบัติงานร่วมกัน จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ ผมเป็นรุ่นน้อง จึงขอเรียกหัวหน้าณรงค์เพื่อสะดวกในการเรียกขาน ด้วยความคุ้นเคยพื้นที่ ผมเองก็ต้องพึ่งพาคนอยู่มาก่อน ให้คำแนะนำจะถือว่ามีตำแหน่งเท่ากันไม่ได้ เราเริ่มต้นภารกิจแกะรอยสัตว์อันตรายในวันนั้นเอง มีเสียงคัดค้านจากชาวบ้าน และทางญาติผู้เสียชีวิตที่มีความเจ็บแค้นเป็นอย่างมาก เขาเหล่านั้นได้จ้างพรานฝีมือดี ออกตามล่าเอาชีวิตควายโทนฆาตกรร้ายแห่งพงไพร เมื่อคณะของเราได้อธิบายถึงเหตุผลทางตัวบทกฎหมายให้ฟัง รวมทั้งเรื่องเงินช่วยเหลือจากทางการให้กับทางญาติผู้เสียชีวิต ข้อขัดแย้งกับชาวบ้านกลุ่มนี้จึงคลี่คลายลง คณะติดตามค้นหาได้ลาดตระเวนตามป่าเขาที่มีคนแจ้งเบาะแสพบเห็นควายโทนตัวนั้น ใช้เวลาถึง2 วัน ร่องรอยที่คิดว่าใช่ก็เริ่มไม่แน่ใจ มันคล้ายรอยเก่า อาจจะด้วยความที่คณะของเราไม่มีใครเป็นพรานมืออาชีพจึงเกิดการสับสนขึ้นได้ หลายวันต่อมา ได้มีข่าวว่ามีชาวบ้านที่แอบลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ป่า ได้เสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง กระดูกทั่วร่างกายป่นปี้ด้วยแรงขวิดและกีบเท้าเหยียบย่ำ เพื่อนที่ไปด้วยกันรอดชีวิตกลับมาเล่าให้ฟังว่า มันคือควายป่าตัวใหญ่ ได้บุกจู่โจม จึงถึงแก่ชีวิต โดยที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือได้เลย ทั้งสองคนเป็นพรานอาชีพ มักลักลอบเข้าไปล่าสัตว์อยู่เสมอ ในคืนวันเกิดเหตุ ได้ขึ้นไปซุ่มบนต้นไม้รอดักยิง แต่ผู้ตายเลือกจะปีนลงไปหาควายป่าตัวนั้นเอง ด้วยความที่อยู่บนต้นไม้คนละต้น เขาทำได้เพียงตะโกนห้าม แต่ไม่เป็นผล คนเคราะห์ร้ายเหมือนไม่ได้ยินเสียงเรียก คล้ายไม่ได้สติจึงเดินไปหา ทำให้ถูกขวิดถูกเหยียบจนถึงแก่ความตายในที่สุด ในตอนท้าย ชายคนดังกล่าวยืนยันว่า ได้เห็นกับตา ควายมันได้กัดกินเนื้อของคนตายไปด้วย แม้เขาพยายามจะยิง แต่ปืนแก๊ปอันเก่าคล่ำกลับยิงไม่ออก ตามคำของคนรุ่นก่อนได้เล่าไว้ สัตว์อันตรายที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ เรียกว่าสมิง แต่ชาวบ้านจะเรียกขานกันว่าสางมหิงสา ผมกับหัวหน้านรงค์ได้ฟังแล้ว ก็ไม่ค่อยที่จะเชื่อสักเท่าไหร่ มันเหมือนนิยายที่แต่งขึ้นมา เพื่อจะให้เรื่องราวนั้นน่ากลัวเพิ่มเกินจริง สมาชิกคณะลาดตระเวนทั้งหมดได้ปรึกษากัน จนได้ข้อตกลงร่วมกันก็คือ จะต้องตามไล่ล่าจนกว่าจะได้ตัว ป้องกันไม่ให้ก่อเหตุซ้ำ ทำให้มีคนตายขึ้นมาอีก แต่ถ้าหากมันไม่ได้ออกไปจากเขตอุทยาน ในความรับผิดชอบของพวกเรา ซึ่งอาจจะข้ามชายแดนไปในเขตประเทศเพื่อนบ้าน เพราะมีผืนป่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราจะทำได้เพียง แจ้งข่าวให้ชาวบ้านในพื้นที่ติดกับอุทยานให้ระมัดระวัง หากวันหน้าควายป่าตัวนี้จะย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก ในส่วนภารกิจของเราเป็นอันสิ้นสุด วันนี้เราพอแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้เราจะแยกออกเป็น2ทีมออกตามรอย ผมจะให้แดนชัยเป็นหัวหน้าอีกทีม ให้พรานแก้วเป็นพรานนำทางแกะรอย ส่วนผมจะมีพี่สมชายคนในพื้นที่ช่วยนำทางแกะรอยควายป่า หัวหน้าณรงค์สั่งการกับทุกคนในปางพักกลางดงลึก พอเสร็จจากประชุม ทุกคนจึงพากันแยกย้ายเข้าที่พัก แดนชัย แกเคยเชื่อเรื่องที่ว่า สัตว์ที่กินเนื้อกินคนเข้าไปแล้ว วิญญาณของคนคนนั้นจะถูกดึงเข้าไปรวมกับสัตว์ตัวนั้นไหมวะ หัวหน้าณรงค์ถามผมเป็นการส่วนตัว ขณะที่นั่งดื่มกาแฟลำพังกันสองคน สมาชิกลาดตระเวน เข้าเต็นท์หลับกรนสนั่น ที่ต้องเข้าเวรยามก็จะนั่งคล่าเวลา ไปกับการพูดคุยเป็นกลุ่มๆ ป่าแม้มืดมิด กองไฟหลายกองช่วยได้ทั้งความสว่างและอบอุ่นใจ มันจะเป็นนิทานของพวกพรานไปหรือเปล่าพี่ เรื่องผีเรื่องวิญญาณมันพิสูจน์ได้ซะที่ไหน ผมกระดกแก้วกาแฟ ดื่มรวดเดียวก่อนจะสาดที่เหลือก้นแก้วทิ้ง แสงจากกองไฟอาบผิวหน้าของแกเป็นสีทองแดง ผมสังเกตดวงตาคู่นั้นส่อแววมั่นใจเต็มเปี่ยม ก็เพราะมันพิสูจน์ไม่ได้นี่ไง ขนาดนักวิทยาศาสตร์ยังไม่กล้าปฏิเสธว่าผีไม่มีจริง แต่จะให้ยอมรับว่ามีจริง ทฤษฎีที่จะใช้ยืนยันก็ไม่มีอีก มันก็เลยครึ่งครึ่งกลางๆอยู่วันนี้ไง แต่วันหน้าพี่มั่นใจ วิทยาการก้าวหน้าขึ้น โลกสมัยใหม่จะต้องพิสูจน์ได้ว่าผีมีจริง เหลือเชื่อเกินไปพี่ณรงค์ อีกอย่างเราก็เรียนมาทางวนศาสตร์เพื่อจะเป็นนักอนุรักษ์ เรื่องสัตว์กินพืช แล้วหันมากินเนื้อคน มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะสัตว์กินพืชก็จัดว่าเป็นสัตว์กินซากได้เหมือนกัน ลองถ้ามันมีโอกาส แต่เรื่องวิญญาณเข้าไปสิงในตัวควาย ไม่มีในทฤษฎีตำรับตำรา อาจารย์ไม่ได้สอน มันสวนทางกับเรื่องเล่าพื้นบ้านจากคนเฒ่าคนแก่แบบนี้ ผมได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็ก กระทั่งเรียนจบ ฝึกงานก็ยังได้ยิน ในส่วนตัวผมเริ่มถอยห่างจากความเชื่อพวกนี้แล้ว ถ้าจะให้เชื่อ ก็คงต้องได้พบเจอด้วยตัวเองสักครั้งนั่นแหละครับ ผมถึงจะบอกกับพี่ได้เต็มปากเต็มคำว่าเชื่อ แมลงในป่าแข่งเสียงกับตุ๊กแกในโพรงไม้ แต่ละต้นไม้ใหญ่นัก แต่ลำต้นสูงชะลูด ขึ้นกันเบียดเสียดหนาแน่น ทำให้มองไม่เห็นท้องฟ้า พื้นดินมีหมอกเจือ พวกเวรยามยืนเดินห่างไปหน่อยไม่กี่เมตร ก็แทบมองไม่เห็นตัว เราสองคนเงียบไป มัวแต่ดื่มด่ำกับธรรมชาติยามราตรี ผมสังเกตเพื่อนรุ่นพี่คนนี้เปลี่ยนไปมาก สุขุมเยือกเย็นกว่าเมื่อก่อน ที่สำคัญบนคอสวมตะกรุดกับบรรดาเครื่องรางของขลัง รวมทั้งได้ยินว่าสักยันต์มาด้วย ราชการห้ามสักหมึก แกจึงสักน้ำมัน แต่พี่เชื่อนะแดนชัย เชื่อว่าพรานคนนั้นไม่โกหกแน่ๆ และอีกอย่างนะแดนชัย แกเพิ่งจะรู้จักป่าที่นี่1 วันกับ1 คืน แกยังไม่เคยเจอประสบการณ์อย่างที่พี่เคยเจอมา คงไม่นานหรอก จะได้เจอกับมัน รับประกันเลย จะเปลี่ยนความคิด ผมไม่คุยเรื่องวิญญาณแล้วพี่ ตอนนี้ผมอยากจับเป็นควายป่า จะยิงมันด้วยกระสุนยาสลบ ถ้าเราเอาตัวไปส่งศูนย์เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ได้ ควายโทนตัวนี้คงขยายพันธุ์ออกลูกได้อีกมาก ป่าต้องมีสัตว์ป่า ถึงจะเป็นป่าที่สมบูรณ์ เราสองคนนั่งคุยจนถึงเวลาพอควร จึงได้แยกย้ายเข้าที่พักของตนเอง เช้าวันรุ่งขึ้น หัวหน้านรงค์นำทีมเฉพาะกิจล่ามหิงสาทุกนาย มาทำพิธีบวงสรวงต่อเจ้าป่าเจ้าเขา เพื่อขอให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี น่าแปลกที่ปักธูปไม่ได้เลย แม้พื้นดินจะไม่แข็งนัก หัวหน้านรงค์เที่ยวเดินหาดินที่เป็นแอ่งโคลน มั่นใจว่าปักก้านธูปลงดินได้แน่ จะได้เป็นอันเสร็จพิธีการ ทั้งหมดแบ่งเป็น2ทีม ทีมละ5คน ทีมของผมมีพรานแก้วนำทางมุ่งหน้าสู่ป่าดงใหญ่ อันเป็นส่วนหนึ่งของดงพญาไฟ ส่วนอีกทีมของหัวหน้านรงค์จะนั่งรถไปตัดลงที่ป่าละเลิงร้อยรู ใช้ถนนในป่าเลียบลำห้วยหนองสัง ในอดีตเคยมีการต่อสู้ของผกค.กับทหาร มีคนตายกันเยอะ ศพจึงถูกนำมาทิ้งที่นี่ สังแปลว่าคนตาย หนองสังจึงหมายถึงที่ทิ้งศพคนตายนั่นเอง จุดประสงค์ของหัวหน้านรงค์คือไปหาข่าวกับชาวบ้านที่หมู่บ้านฐานเจ้าป่า ส่วนทีมของผมเดินมุ่งหน้าไปที่เขาลูกช้าง มีช่วงหนึ่ง มีอ่างเก็บน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คาดว่าจะมีสัตว์ลงไปกินน้ำ เพราะคาดหวังว่าควายป่าอาจจะมานอนปลักในตอนกลางวัน ทุกคนในหน่วยช่วยกันตรวจดูตามจุดต่างๆที่คาดว่าสัตว์จะไป ไม่มีรอยช้าง ซึ่งก่อนหน้าได้รับข่าวว่ามีช้างป่าโขลงหนึ่งมาลงน้ำเล่นเป็นประจำ แต่วันนี้กลับไม่มีร่องรอยให้เห็นเลย ป่าเงียบมาก พรานแก้วบอกอย่างนั้น พรานได้นำเอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังถึงข้อสันนิษฐานที่เกิดขึ้น ช่วงปลายฝนต้นหนาว การแกะรอยตามสัตว์นั้นจะยากกว่าปกติ เป็นเพราะสัตว์ป่าจะไม่ค่อยออกมาหากินไกลจากถิ่น มันเลือกจะเก็บตัวในป่าใดป่าหนึ่ง ถ้าตามไปไม่ถึงแหล่งของมัน คงยากจะพบตัว ผมหมายใจจะให้พรานพาเข้าไปในป่า ในส่วนที่ลึกที่สุด แต่ไม่เกินแนวพรมแดน เพราะแถวนั้นมันเป็นอันตราย มีทุ่นระเบิดที่ฝังไว้เป็นจำนวนมาก ในสมัยสงครามเขมรแดง ที่ปัจจุบันยังเก็บกู้ออกไม่หมด ทางด้านหน่วยของหัวหน้านรงค์เมื่อไปถึงแนวลำห้วยหนองสัง ได้พบเข้ากับเบาะแสบางอย่างที่น่าสนใจ เป็นรอยกีบเท้าของสัตว์ประเภทวัว หรือควายเดินย่ำเต็มไปหมด สังเกตวัดรอยดูแล้ว ไม่มีกีบเท้าวัว หรือควายตัวไหนจะใหญ่เท่าเจ้ามหิงสาเป้าหมายของเรา แต่การที่เจอเข้ากับรอยของสัตว์ตีนกีบพวกนี้ ก็เป็นผลดี เพราะมหิงสาอาจเข้าฝูงมาเพื่อจับคู่ผสมพันธุ์ตามธรรมชาติของมัน ค่ำคืนนั้น ทีมหัวหน้าณรงค์เลือกจะผูกเปลนอน เช่นเดียวกับคนในทีมอีก4นาย ที่ริมลำห้วยหนองสัง ส่วนทีมของผมนั้น พากันไปพักในเพิงหินบนเขา ผมกับหัวหน้าณรงค์ใช้วิทยุสื่อสารติดต่อหากัน สัญญาณไปได้ประมาณ50กิโลเมตร ทำให้ไม่พลาดข่าวคราวความเคลื่อนไหวของอีกทีม พอถึงเวลาสมควรที่ต่างฝ่ายจะต้องพักผ่อน จึงยุติการติดต่อ ดึกสงัดท่ามกลางเสียงแมลง ดังค่อนข้างรบกวนการพักผ่อน หนึ่งในทีมงานลาดตระเวนของหัวหน้าณรงค์ได้ลงไปจากเปลนอนโดยไม่ทราบสาเหตุ หัวหน้าณรงค์ยังไม่หลับได้เห็นเขา จึงร้องทักออกไปในทันที เฮ้ย นั่นเองจะไปไหนล่ะนั่น หัวหน้าตะเบงเสียงออกไป ไม่มีเสียงขานตอบจากชายคนดังกล่าว หัวหน้าณรงค์เรียกย้ำไปอีก รู้สึกว่ามันผิดปกติแล้ว จึงรีบลงจากเปลจะไปตามเอาตัวกลับมา เพียงลับมุมกอไผ่บดบังสายตาในทีแรก ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้ร่างแข็งทื่อฉับพลัน ราวกับถูกแช่แข็ง แล้วเรื่องที่พรานชาวบ้านคนนั้นได้เคยเล่าไว้ ได้ผุดขึ้นในหัว ในเมื่อภาพมันถูกฉายออกมาเป็นฉากๆให้เห็นด้วยตาตนเองแล้ว หัวหน้าณรงค์ได้พบกับร่างใหญ่โตในความมืดคล้ายอสูรกาย ใช่แล้ว มันคือเป้าหมายที่ทุกคนตามหามาตลอด ทว่าไม่คาดคิดจะมาปรากฏตัวให้เห็นทันทีทันใด และชายคนนั้นเป็นอะไรไปไม่ทราบได้ ถึงได้เอาแต่เดินตรงเข้าไปหา เหมือนมันตั้งใจเดินไปลงเหว ความตายเท่านั้นที่รออยู่ เสียงลมหายใจดังฟึดฟัดจากจมูกสีดำ เขายาวแหลมงงของมัน ตวัดเข้าไปที่ร่างของเหยื่อชายเคราะห์ร้ายทันทีทันใด พอร่างของเขาล้มลง มันก็ใช้ขาหลังเหยียบเข้าที่หน้าท้อง แน่นอนว่ากระดูกเส้นเอ็น และอวัยวะภายในจะป่นปี้สักเพียงใด หัวหน้าณรงค์ตะลึงงันทำอะไรไม่ถูก ไม่คาดคิด ตนเองจะถูกอำนาจความกลัวสะกดได้ถึงเพียงนี้ แน่นอนว่าศพที่สองจะต้องเป็นเขาอย่างแน่นอน ชั่วลมหายใจเข้าออก มันเหมือนนานหลายนาที เขาถูกกระแทกจากใครคนหนึ่ง จนพ้นจากปลายเขาไปได้อย่างหวุดหวิด พี่สมชายนั่นเองที่ตามมาช่วยชีวิตเขาไว้ได้ทัน วิ่งเร็ว หัวหน้า พี่สมชายตะโกนหวังปลุกสติของหัวหน้าณรงค์อีกสองนายสะดุ้งตื่นขึ้นพร้อมกับปืนในมือ เข้ามาช่วยระดมยิงใส่มหิงสาผีร้าย ต่างยิงกันได้แค่นัดเดียวเท่านั้น เพราะติดพันพี่สมชายกับหัวหน้าณรงค์ยังขวางหน้าอยู่ พี่สมชายเกิดพลาดสะดุดล้มลงทำให้มหิงสาร้ายมุ่งเป้าหมายไปที่แกทันที ความเป็นความตายทำให้คนเราเรียกพลังพิเศษออกมาได้ พี่สมชายไวยิ่งกว่าลิง ล้มแล้วลุกวิ่งไปปีนต้นไม้ใกล้กันนั้นได้สำเร็จ อีกสามชีวิตยังตกอยู่ในอันตราย หัวหน้าณรงค์ยังคงเงอะงะในนาทีวิกฤต ในเมื่อเพิ่งเห็นความตายของลูกน้องต่อหน้าต่อตา พี่สมชายนั่นเองที่ลงมาช่วยชีวิตเขาอีกครั้ง กระชากแขนพาวิ่งหลบร่างอันใหญ่โต มีเขาคู่เหมือนค้อน และกีบเท้าที่เหมือนมีด เหยียบคนทีเดียวไส้ทะลักออกมา สติของหัวหน้าณรงค์เองถึงกับแตกสะบั้น ความเป็นนักอนุรักษ์สัตว์ป่าของเขา มันจบสิ้นลงแล้ว สัตว์ป่าก็คือสัตว์เดรัจฉาน ต่อจากนี้เขาจะต้องสังหารอสุรกายตัวนี้ให้จงได้ ปืนพกในเอวที่เพิ่งมีโอกาสชักออกมา ระเบิดยิงจนหมดแมกกาซีน ซึ่งก็เป็นเพียงอาการยิงส่งเดชระบายอารมณ์เท่านั้น เพราะมันได้วิ่งหายเข้าไปในความมืด หัวหน้าณรงค์ทรุดตัวลงนั่ง ฟูมฟายให้กับชะตากรรม ไม่คาดคิดตนเองจะไม่เอาไหนได้ถึงเพียงนี้ อีกสามคนไม่อาจพูดอะไรได้เลย สภาพศพเละเทะของเพื่อนร่วมงานทำให้สติเตลิด นานกว่าจะวิทยุส่งข่าวร้ายไปถึงทีมของผม ถึงรู้ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะอยู่ไกลกันเกินจะติดตามไปให้ความช่วยเหลือ เพราะสถานการณ์ทางผมเองไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน อาจจะอนาถกว่าด้วยซ้ำ ในค่ำคืนบนเขา ในทีมของผมได้เกิดการยิงกันเองขึ้น คนถูกยิงได้ออกไปปลดทุกข์ห่างจากจุดพัก เขาไม่ได้ถือไฟฉาย อาศัยเพียงแสงจันทร์ส่องลงมาเลือนราง ขากลับมาไม่คาดคิดจะถูกเพื่อนยิงเข้าใส่ มือยิงอ้างว่าเห็นเป็นเสือโคร่ง จึงพลั้งมือยิงเพียงนัดเดียวเท่านั้น แต่เป็นอวัยวะสำคัญทำให้ถึงแก่ความตายในเวลาไม่นาน ทำให้ภารกิจตามล่ามหิงสาควายโทนเป็นอันต้องยุติลง ต่อจากนี้จะเป็นหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยมาเก็บศพต่อไป สรุปเหตุการณ์ในครั้งนี้ ในทีมของผมเกิดอุบัติเหตุยิงกันเกิดขึ้น จากความเข้าใจผิด คิดว่าเป็นสัตว์ร้ายจะเข้าถึงตัว ผมกับลูกน้องช่วยเป็นพยานให้มือยิงได้ อย่างน้อยก็ช่วยลดหย่อนผ่อนโทษ จากหนักให้เป็นเบาลงไปได้บ้าง ในทีมของหัวหน้าณรงค์ได้ออกหน้ารับผิดชอบ รวมทั้งได้ตั้งรางวัลค่าหัวมหิงสาฆาตกร ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าหน้าที่ พรานป่า หรือชาวบ้านคนใดก็ได้ ที่สามารถมอบความตายให้กับมัน ผมสังเกตแววตาของหัวหน้าณรงค์จนอดเป็นห่วงแกไม่ได้ หลังจากที่นำศพคนตายออกมาจากป่า แกเองก็หมกมุ่นอยู่กับการไล่ล่า ซึ่งตัวผมเองก็ได้ติดตามไปด้วย บางครั้งเราพากันเข้าป่าเพียง3 คน มีผม พลานแก้ว และหัวหน้านรงค์ครั้งหนึ่งได้พบรอยนอนปลัก จึงทำจุดแอบซุ่มยิงจากบนต้นไม้ แอบซุ่มดูอยู่หลายคืน จนต้องถอนตัวไปเอง ราวกับว่ามีเพียงมันเท่านั้นที่จะเลือกเจอกับเราเมื่อใดก็ได้ ป่าในเขตดงใหญ่ น้อยคนนักจะสำรวจได้ทั่วถึง เป็นผืนป่าที่ไม่มีใครอยากสำรวจ ด้วยอันตรายมากมี หนึ่งในนั้นที่ไปจนทั่วก็คือพวกเรา ขาดก็แต่เพียงเขตทุ่นระเบิด ตามตะเข็บชายแดน ซึ่งเราทั้ง3 คนบ้าระห่ำพอจะเข้าไป เพื่อหารอยของมหิงสา หัวหน้านรงค์มีความสามารถเก็บกู้ระเบิด รวมทั้งเครื่องตรวจหาโลหะ ที่ขอยืมมาจากหน่วยงานทหารทำให้สามารถหลีกหลบทุ่นระเบิดที่ฝังไว้ใต้ผิวดิน ความแค้นที่สุมในอกของหัวหน้านรงค์ทำให้ตัดสินใจลางานราชการ เพื่อที่จะไล่ล่าสังหารฆาตกรอย่างจริงจัง แก้แค้นให้ลูกน้องให้จงได้ ผมเองด้วยหน้าที่หัวหน้าชุดลาดตระเวน บางครั้งไม่ได้มาช่วย งานราชการมีหลายอย่างต้องรับผิดชอบ แต่เมื่อใดได้เข้าป่าจะร่วมทีมไล่ล่า ทีมของเรามีด้วยกัน5 คน เกือบจะเป็นทีมเดียวกับหัวหน้านรงค์ที่เคยเสียท่าให้มหิงสาในคราวก่อน มีผมมาแทนที่ลูกน้องคนนั้นที่ตายไป เย็นวันหนึ่ง ใจกลางดงลึก เราได้พบเข้ากับกระท่อมโกโลโกโส ปลูกแทรกตัวในแนวต้นไม้ เพียงหลังเดียวเท่านั้น เจ้าของกระท่อมเป็นชายชราผิวคล้ำ อาศัยอยู่เพียงลำพังคนเดียว หัวหน้านรงค์เอาเครื่องตรวจหาวัตถุระเบิดวางพิงไว้แถวนั้น เพื่อผ่อนภาระบนบ่า เข้าไปซักถาม แกเป็นใครมาจากที่ไหน เหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ไม่รู้หรือไงว่าที่นี่เป็นเขตอุทยานห้ามบุกรุก ซักถามไปมาจึงได้รู้ว่าเป็นผู้อพยพชาวเขมรที่หนีตายจากภัยสงครามมาอาศัยอยู่ที่นี่ สถานที่เปลี่ยวร้างห่างไกลผู้คน มีความกันดารยิ่ง ข้าไม่กล้าเข้าไปในหมู่บ้านคุณ เพราะกลัวโดนจับ จะกลับเข้าประเทศก็ไม่ได้ เลยมาอาศัยอยู่ในป่าคนเดียว เจ้านายอย่าจับข้าเลย ไม่เป็นไร คนไทยมีน้ำใจ ตาอยู่ไปเถอะ แต่ตาต้องตอบคำถาม ว่าเคยเห็นควายป่าแถวนี้ไหม ควายป่าโทน หัวหน้านรงค์ถาม ชายแก่ก้มหน้าตอบว่าไม่เคยเห็น ไม่เห็นตัวอะไรทั้งนั้น ยิ่งคุยนานแกไม่ยอมสบตาด้วยเลย แล้วยังหลบในกระท่อมไม่ยอมออกไปไหน ข้างในกระท่อมก็มิดชิด แดดไม่มีส่องถึง คล้ายกับว่าแกแพ้แสงแดด ทีมไล่ล่านำโดยหัวหน้านรงค์ได้เอ่ยปากขอพักที่กระท่อมกลางป่า กับชายแก่ผู้โดดเดี่ยว ยิ่งอยู่นานยิ่งสังเกตว่า แกไม่มีเครื่องใช้ไม้สอยเลย ไม่เห็นมีหม้อข้าว ไม่มีหม้อใส่น้ำไว้ดื่ม กลิ่นตัวของแกยิ่งเหม็นสาบ ก่อนค่ำวันนั้น พอเราปรุงอาหารเสร็จ ได้เรียกเจ้าของบ้านมากินด้วย แต่ถูกปฏิเสธ ยังคงเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในที่พัก ในคืนนั้นเอง เหตุอันชวนสยองขวัญก็ได้เกิดขึ้น เริ่มตั้งแต่ลมพัดรุนแรง ตีกระนาบกระท่อมดังคลืนคลืน จนฝากระท่อมพังลงมาทำให้คนต้องระเหตุย้ายออกมาทันทีทันใด ไม่คาดคิดเลยว่าจะเจอกับมัน เจ้ามหิงสาฆาตกร ยืนนิ่งพ่นลมหายใจออกมาดังฟึดฟัดอยู่บนกระท่อมนั่นเอง ร่างทมิฬประกอบไปด้วยเขาแหลมงง กีบเท้าคู่หน้าเหมือนจะเคลอะไปด้วยของเหลว เหม็นคาวจากร่างกายเหยื่อที่ถูกมันกระซวกตับไตไส้พุง ออกมาจากแรงเหยียบมหาศาล ได้ออกมายืนต่อหน้าทุกคนแล้ว ถ้าไม่เพราะลมกรดพังกระท่อม พวกเราคงไม่รู้ความจริง ได้มาอยู่ใต้จมูกของมฤตยู เสียงคำรามดังกึกก้องน่ากลัวเหมือนเสือ ร่างใหญ่โตน้ำหนักเป็นตันๆ ทะยานลงมาจากซากกระท่อม หัวหน้านรงค์รวมทั้งพวกเราทั้งหมด เหมือนถูกสะกดด้วยมนต์มืดตรึงร่างไว้ ขยับปากร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้เลย บางคนทำได้เพียงปัสสาวะรดกางเกง เมื่อได้กลิ่นของความตายใกล้เข้ามา ร่างมหึมาน้ำหนักเกือบตัน กระโจนลงมาอย่างใจเย็น จะลงเขาเหยียบไส้ใครก่อน หารู้ไม่ว่าทุกคนพร้อมแล้ว ที่จะต้อนรับมันด้วยทุ่นระเบิดทำลายล้างสูง หัวหน้านรงค์นอกจากเก็บกู้วัตถุระเบิดแล้ว ยังสามารถพลิกแพลงนำมาวางดักได้เช่นกัน ทุกจุดรอบกระท่อมนั้น ล้วนเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดสังหารควายป่า มหิงสาตัวร้ายเหยียบเข้าลูกแรกดังตูมสนั่น แผ่นดินสะเทือน มันเพ่นโผนขึ้นสุดตัว เสียงระเบิดทำให้เราปลดปล่อยตนเองจากมนต์มืด ผมกระโดดไปคว้าหัวหน้านรงค์ที่ยืนใกล้แนวกับระเบิด ให้ทิ้งตัวลงหมอก อีก3คนพากันหลบเข้าที่กำบัง ด้วยสัญชาตญาณเอาชีวิตรอด เจ้ามหิงสาไม่สิ้นฤทธิ์โดยง่าย พอจะวิ่งควบไปข้างหน้าด้วยอารามตกใจ ได้ไปเหยียบระเบิดลูกแล้วลูกเล่า จนร่างกายฉีกขาด ตับไตไส้พุงทะลักออกมา ด้วยถึงการอวสานของมันแล้ว หัวหน้านรงค์ยันตัวลุกขึ้นมายิ้มแสยะ ด้วยความสาแก่ใจ เดินเลี่ยงหลบเพราะรู้ว่า พื้นตรงไหนมีกับระเบิดฝังไว้ ตาแก่เอาแต่เก็บตัวในกระท่อม ไม่รู้หรอกว่าพวกข้างนอกแอบทำอะไรกันไว้ ส่วนหัวอันใหญ่โต ดวงตาโปนดุคู่นั้น กลอกไปมาด้วยความแค้น แต่ทำอะไรคนเจ้าเล่ห์ไม่ได้แล้ว มนมืดหรือจะสู้เล่ห์เหลี่ยมคน อวัยวะกระจายออกมาเรี่ยราดนั้น มีหัวใจที่ยังคงเต้นอยู่ หัวหน้านรงค์เอามีดหมอออกมาเชือดเฉือน กับใช้มือล้วงเข้าไปเอาหัวใจออกมา แล้วมองด้วยความสาแก่ใจอีกครั้ง ก่อนจะเฉือนเป็นชิ้นพอคำใส่ปาก ช่างเป็นการกินอันน่าสยดสยองยิ่งนัก ผมรู้ว่าหัวหน้าณรงค์หรือพี่ณรงค์คนเก่าได้จากไปแล้ว จากการสูญเสียลูกน้องไปในคราวนั้น บัดนี้เขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน หลังจากได้แก้แค้น เขาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องคาถาอาคม และไสยศาสตร์ ในท้ายที่สุด ผมได้ข่าวว่าแกหายตัวไปในป่าดงใหญ่ กลายเป็นบุคคลสูญหายนับแต่นั้น ทว่าข่าวของมหิงสาฆาตกรร้ายแห่งพงไพรยังคงมีมาให้ได้ยินอยู่เนืองๆ ฝนสุดท้ายของปี และการมาถึงของหน้าหนาวในปลายเดือนตุลาคม ผมได้ถึงวาระต้องโยกย้าย ไปรับงานตำแหน่งที่สูงขึ้น ผมได้บอกเล่าเรื่องราวลี้ลับของป่า รวมทั้งโลกวิญญาณให้กับหัวหน้าชุดปฏิบัติการคนใหม่ได้ฟัง ซึ่งก็เป็นรุ่นน้องที่เรียนจบจากสถาบันเดียวกัน ดูท่าทีเขาฟัง เหมือนเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงมากกว่าจะจริงจัง ผมเองไม่คาดหวังจะต้องเชื่อ พูดมากไปก็เท่านั้น ในเมื่อความเชื่อพวกนี้จะต้องได้พบเจอด้วยตัวเองสักครั้งนั่นแหละครับ ถึงจะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเชื่อ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ